สวัสดีค่ะนักเรียนยินดีต้อนรับเข้าสู่วิชาคณิตศาสตร์นะคะ สอนโดยคุณครูอัจฉรา สีไวนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาว ความสัมพันธ์ของหน่วยวัดความยาวเป็นยังไง ตามคุณนกมาเลยค่ะ เนื้อหาบทเรียน หน่วยการวัดความยาวในระบบอังกฤษเทียบกับระบบเมตริกโดยประมาณนะคะ การวัดความยาวในระบบเมตริกกับหน่วยการวัดความยาวในมาตราไทยนะคะนักเรียนมาดูนะคะ หน่วยการวัดความยาวที่นิยมใช้ในประเทศไทย หน่วยการวัดความยาวในระบบอังกฤษ 12 นิ้วเท่ากับ 1 ฟุต 3 ฟุตเท่ากับ 1 หลา 1,760 หลาเท่ากับ 1 ไมล์ หน่วยการวัดความยาวในระบบเมตริก 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตร นักเรียนมาดูต่อนะคะ หน่วยการวัดความยาวในมาตรไทย 12 นิ้วเท่ากับ 1 คืบ 2 คืบเท่ากับ 1 ศอก 4 ศอกเท่ากับ 1 วา 20 วาเท่ากับ 1 เส้น 400 เส้นเท่ากับ 1 โยชน์ กำหนดการเทียบ 1 วาเท่ากับ 2 เมตร วันนี้คุณครูจะสอนหน่วยการวัดความยาวในระบบเมตริก 10 มิลลิเมตรเท่ากับ 1 เซนติเมตร 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร 1,000 เมตรเท่ากับ 1 กิโลเมตรทีนี้เรามาเทียบนะคะ การวัดความยาวกันนะคะนักเรียน นักเรียนมาดูตรงนี้นะคะ ตัวอย่างการเทียบหน่วยวัดในระบบเดียวกันและระบบต่างกันคุณครูยกตัวอย่างนะคะ 4 เมตรเท่ากับเท่าไรในหน่วยเป็นเซนติเมตร นักเรียนก็เทียบนะคะ 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร ถ้า 4 เมตรจะเท่ากับกี่เซนติเมตรนะคะ ถ้า 4 เมตรเท่ากับ 400 เซนติเมตรก็ได้จากนักเรียนเทียบ 100 เซนติเมตรเท่ากับ 1 เมตร ถ้า 4 เมตรก็เอา 4 ไปคูณกับ 100 เซนติเมตร 4 เมตรก็จะเท่ากับ 400 เซนติเมตรนักเรียนดูตรง